ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พา สิไปดันป่าพี่น้องรับจ็อบ แต่ว่า คงก็อยู่ ในระหว่างเดินทางพี่น้อง สวัสดียามสวยๆทุกผู้ทุกคนพี่น้อง แห้งแล้งหลายฝนก็บ่ตก อ่าพี่น้องมาหอดทางเลี้ยว เข้าไปหน้าแล้ว ครับพี่น้อง มาหอดหมองที่ สิเล่นกันแล้วพี่น้อง อ่าวันนี้มาครับหนุ่มน้อยร้อยโล ว่าสิเอาโพนน้อยๆนี่ออกแล้วพี่น้อง ฮะ มันมีโพน มีต้นไม้น้อยๆว่าสิไถปลูกหญ้า ปลูกกล้วยพี่น้อง นะครับ หนุ่มน้อยร้อยโลเฮา กำลังขยับรถมา รถกระไม้พี่น้อง ซื้อรถใหม่ คนขับกระไม้พี่น้อง ซื้อรถมือสองมา มือสองเก่านอก มือใหม่หัดขับ มากันหนุ่มหน่อยลอยโล เต็มเก่งพอดีพี่น้องเต็มห้องเครื่องพอดีเลย ลอยโลสมบัติว่าแหละครับ ยามมาแรงผ้า ผ้าเพิ่นออกมาซ้อมมือ อันบ่าวเสี่ยงกับขับว่าท่านเป็นดอกพี่น้องขับว่าท่านคล่อง มาหัดพร้อมกันกับหนุ่มหน่อยลอยโลนี่แหละ มาหัดมาดันปลา หน้าเจ้าของ ซ้ำหอดได้ใช้ได้ใช้งานจริง นะครับ นี่ละว่าสิเอา โค่นนี่ละออกพี่น้อง ครับ อันนี้เพิ่น อันนี้มาล่องได้สองสามมือแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นโพน ก็เอาออกไปแล้ว อันนี้ก็ไทยหมู่บ้านนี่พี่น้อง ปลาหกหก ไทยพอตะขากเนี่ยพี่น้องไทยพวกเขา ไทยจักรอบสองรอบว่าจะปลูกกล้วยไปท่าน ปลูกกล้วยปลูกข้าพี่น้อง มือใหม่ทั้งสองคน